เอาเลยนะครับเป็นก็พา
แท่งเท่าไหร่คะ เดี๋ยวมาเอา เดี๋ยวมาเอานะคะ
ครับในช่วงนี้ เป็นบั้งไฟตะไลแสนของ โมเดลออเตอร์คาร์นะครับโมเดลออเตอร์คาร์ลำดับที่สามสิบสาม
จะไปหาน้อง
มีความยาวของบั้งสามเมตรนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางสี่นิ้วครึ่ง สำหรับร่ม ยาวเท่าไหร่ไม่รู้จัก สูตรปุ๋ยนะครับสูตรดินประสิวสูตรปุ๋ย ผู้ให้การสนับสนุนร้านโมเดลออโต้คาร์ช่างอมร แสนศิลาเภสัช เสียเด เสียมัด ร้านมัด คอออดิโอ เสียอมรการช่าง
ยายก็ไม่ได้ถาม
บางนี้รับประกันคุณภาพโดยช่างแรก ช่างน้อย เอาเลยครับ